สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักและเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีครับทักทายกันไปถึง กัลยาณมิตร ผู้ที่ติดตามเนาะ เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ ภารกิจเยอะจริงๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ นายก ที่ ตำแหน่งว่างลงเนาะตำแหน่งว่างลง ก็มีการเลือกตั้งอีกในเขต ตำบลของผมเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นอาทิตย์ต่อไปก็จะเลือกตั้งสสจครับสจ สมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานี ยาวเลยนะครับ รวมทั้งเปิดเทอมเปิดภาคเรียนเปลี่ยนห้องเปลี่ยนชั้น อะไรดูแลผู้ปกครองจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง ปฐมนิเทศผู้ปกครองปฐมนิเทศนักเรียนใหม่เดินเรื่องประกงประกันอะไรของนักเรียนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ รวมทั้งการเปลี่ยนถ่าย ครูบาอาจารย์การโยกการย้ายอะไรต่างๆนะครับ ก็วางแผนทำ เอกสารหลักสูตรสถานศึกษาอะไรต่างๆนั่นเพื่อนเนาะขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ได้มาทักทายเลย คิดถึงกันทุกคนนะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันทุกคนขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข ปลอดภัยจากพยันตรายทุกประการนะฮะเดินทางค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับ มงคลที่ถาม ผมลงอันนี้ไปในการทักทายสวัสดียามเช้าเขาก็ถามว่ามันมีอะไรยังไงเนาะ ครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นล้อพิมพ์ สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ล้อพิมพ์นี่เป็นพิมพ์จริงๆนะครับ สองพันห้าร้อยแปด นะ นี่ครับพระครูภาวนาภิรัตน์ นะเขาเรียกว่าเหรียญสาเกครับเหรียญสาเกนี่เอาเหรียญมาขึ้นแบบขึ้นพิมพ์นะครับ เอาเหรียญมาขึ้นแบบขึ้นพิมพ์นะครับเพื่อนๆนะแต่เป็นเนื้อ ผงพรายกุมารครับ นี่ครับดูด้านหลังครับมีรอย มือรอยผ้า นะครับบางทีห่วงตัวนี้ก็เห็นเป็นรูปห่วงเลยครับองค์ชัดเจน อ่าอันนี้นี่เหลือแค่นี้ครับผมเพื่อนๆนะเหลือแค่นี้เท่าที่เห็นแล้วก็ส่วนที่เลี่ยมเอาไว้ไม่งั้นเกลี้ยง ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่จะได้ไปพี่วัฒนาได้ไปหรือเปล่าเนาะชุดนี้เนาะ แล้วก็น่าจะมีอยู่ทาง ดอนเมืองคุณหน่อง เนาะแล้วก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะมันไม่เยอะหรอกครับ วาระนะครับเนื้อพวกนี้เป็นเนื้อมวลสารตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม มานะครับ ในชุดนี้นะพลายเยอะมากแล้วก็อันนี้เขาน่าจะสวยสมบูรณ์เพราะว่ามันมาต่อเชื่อมยุค สองพันห้าร้อยแปด ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีบอลนะครับเขาจะเริ่มมีบอล นะแต่เนื้อเนี่ยจะเป็นของ สองพันห้าร้อยสาม ครับที่ที่ยังเห็น ถ่ายโอนมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นน้ำว่านนะครับเพื่อนดูนะ แล้วก็ผมก็เก็บไว้ในอันนี้เอาไว้เอาไว้บูชาครับผมนี่ นี่ครับเอาไว้บูชา แค่นี้นะครับองค์นี้สวยครับสวยเห็นไหมครับมีรอยห่วงด้วย เนื้องามมากนะครับบอลก็สวยงาม ผมก็เก็บไว้พอพอพอได้น้อมจิตน้อมใจหาหลวงปู่ท่าน มันทีนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะอันนี้นะผมเสียดายจริงๆอ่ะ คราวนี้ว่าจะเอามาทำอะไรเป็นแหล่งเป็นภูมิรู้สักหน่อยก็ไม่รู้จะเอามาที่ไหนแล้วมันจะมี ไล่ต่อยุคเป็นเนื้อเป็นพิมพ์ของ เสมาพิมพ์อะไรก็มีนะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อยแปด มันเลื่อยมาจนถึงหนึ่งหนึ่งสองครับ ที่มียุคโลหะฟุ่งเฟืองนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ เป็น หน้าปก น่าจะเป็นพิมพ์อุยาวนะครับไม่ใช่พิมพ์อุสั้น แล้วก็ข้างล่างข้างล่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นขุนแผนเล็กนะครับวาระศูนย์สามนะครับสองพันห้าร้อยสามหอมมากครับเป็นเนื้อ เนื้อว่านธรรมชาติเลยเดี๋ยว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 ผมจะเอามาให้ดูอันนี้เป็นโสรสครับ พิมพ์ค่อนข้างหายากผมก็เก็บไว้สักหน่อยนะครับเป็นพิมพ์ ออกเป็นพิมพ์นางพญาหรือทาง เป็นพิมพ์ชุดเบญจภาคีอะนะ แล้วก็เป็นพิมพ์เศียรโตของหลวงปู่ที่เป็นองค์ลอย นี่ครับ ก็ก็เก็บไว้นะวันนี้ทักทายกันอย่างนี้นะครับขอบารมีหลวงปู่ส่งผ่านไปถึงทุกท่านทุกคน โดยความเคารพศรัทธาบางท่านเห็นเกศานี่งอกเลยครับมันงอกแล้วเจอหลายๆที่นะพี่อะไรเนาะ ท่านส่ง ข้อมูลมานะพูดคุยกันดีจริงๆนะครับแล้วก็ท่านมีโชคมีลาภทำอะไรรู้สึกมันดีหมดนะครับ ก็ มันเป็นของแท้อยู่แล้วนะหลวงปู่ท่านสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ไม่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 แกะซีนนะครับเดี๋ยวขอเอาไว้อย่างเงี้ยแต่อันนี้น่าจะแกะได้อยู่นะครับผมแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวมาขยายกันนะครับ สำหรับท่านที่ร่วมเสาโบสถ์ก็ยังเหลือเจ้าภาพอยู่นะครับ ทั้งหมดมันเป็น หมื่นเก้าพัน นะครับเพื่อนนะ หมื่นเก้าพัน เสาต้นหนึ่งทำโบสถ์นะครับทำไปเถอะครับผม ก็ทักกันเข้ามานะครับคนละพันคนละห้าร้อยได้หมดนะ เดี๋ยวใครที่ทำสองพันเนี่ยผมให้สองพันผมให้สิบห้าไป ทักมานะครับผม ตอนนี้รวบรวมโบสถ์ก็ผมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับแต่ว่าปัจจัยเข้าไปใน โบสถ์เรียบร้อยแล้วเพราะพระอาจารย์ท่านเริ่มสร้างแล้วนะครับเริ่มทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้รอ ใครที่ทำได้ก็ทำตอนนี้ทำโครงร่างอยู่เดี๋ยวมีโอกาสจะไปครับ ก็สาธุขออนุโมทนาสาธุนะครับยังรอสายบุญอยู่นะ สำหรับประธานร่วมเจ้าภาพนะครับโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เลยนะครับ ผมก็แบ่งมงคลให้นะครับ สบายใจครับผม นี่ครับพระกูภาวนาภิรัต ไม่รู้ว่าจะเห็นเนื้อแบบที่ชัดหรือเปล่า เนื้อเขา บอลเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนที่ผิวเห็นไหมครับ เป็นเนื้อพลายนะครับผมเพื่อนๆเนื้อพลายครับ ผงพลายครับ ฝุ่นที่หลุดออกไปก็คือฝุ่นที่เขาออกมาจาก พระนี่แหละขาวๆที่อยู่น้อยในซีนนะครับ เขาดันขึ้นมาครับ นี่เป็นพระที่เป็นธรรมชาติของหลวงปู่ทิมเขาจะดันขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็นผงผงพายครับเขาจะดันฟูๆขึ้นมาครับผม เสียดายมันไม่ชัดเนาะ เสียดายไม่ชัดอ่ะ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูองค์ที่ที่ที่อยู่นอกซีนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับอันนี้เอาให้เพื่อนได้เห็นนะครับนี่เขาเอาพิมพ์ เหรียญมาทำนะครับผมมีนะครับผม มันมีทั้งเสมาทั้งอะไรด้วยเผื่อเพื่อนๆไปเจอครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่น้ำว่านครับคราบน้ำว่านที่ขึ้น ครับเดี๋ยวมาเอาอันนี้ดูนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้ผมใส่อันนี้ไว้กันมดกันแมงกันนั้นผมก็ตั้งไว้บูชาน้อมใจถึงหลวงปู่ครับอธิษฐานเวลาอธิษฐานเข้าห้องพระ สวดมนต์อะไรอย่างนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แล้วก็แบ่งไปให้ลูกๆเขาอยู่ ใส่หน้ารถครับดีดีจริงๆนะครับผม เขาบอกว่าเขา ทำไมคนหนึ่งไม่ไม่ไม่ลงจากรถก็มี <laughs> มีเขาดูแลเรานะเขาดูไม่ทำไมไม่ลงจากรถ มีเด็กอยู่ในรถอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนี่ครับผมเอาละ เดี๋ยวมาดูสักหน่อยนี่เพื่อนผมอยากจะให้เห็นตัวนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับสองพันห้าร้อยสาม ดูนะครับสองพันห้าร้อยสาม ผมไม่อยากบอกว่ามันเป็น ดูสายแร่มันมีนะครับบางองค์เขามีสายแร่นะครับดูเป็นประกายผิวลุ้งคลามเลยนะครับ นี่บอลทองนะครับที่อยู่เต็มเนี่ย เต็มนะเต็มเต็มองค์นะครับผม แต่แสงไฟมันก็จะได้ประมาณนี้ไหมครับนี่ ที่เห็นเนี่ยบอลทองเต็มองค์เลยนะครับ นี่ครับผม ดูที่เขาเกาะเขาติดนะครับ นี่เป็นพายเล็กครับขุนแผนเล็กพิมพ์เล็ก นี่อยู่อกมันดูจะเป็นอะไรน่าจะเป็นต้องดูผมก็ไม่ได้ส่องทั้งหมดทุกองค์นะครับผม ตรงที่อกอกของท่านนะ ซูมเข้าไป ให้เพื่อนๆเผื่อใครจะแคปหน้าจอเอาไว้เอาไว้ดู เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้มันเล็กครับมันต้องซูมไกลมันอาจจะความละเอียดอาจจะไม่เท่าไหร่เนาะ นี่ครับผม อ่า ด้านข้าง เห็นไหมครับเนื้อออกเหลืองว่านดอกทองเลยครับเห็นไหมครับ ดูด้านหลังครับ เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะครับไว้ดูหนึ่งสองสามสี่ ครับ นี่นะ สวยครับสวยครับเพื่อนครับสวยสวยมากสวยจริงๆครับดู ก็ผมเอาไว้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 เป็น เขาเรียกว่าเอาไว้เป็น องค์ครูก็ได้เอาไว้เป็น เตือนจิตเตือนใจเรา แล้วก็เก็บไว้ดูเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้เห็นนะ นี่ขุนแผนเล็กนะครับผมนะมาดูองค์นี้ที่ว่า เขาเอาพิมพ์มาทำเพื่อนดูเนื้อครับ ไม่รู้ตอนนี้มันจะไปปรากฏที่ไหนบ้างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่เห็นอาจจะบอกโอ้อย่างนี้ก็มีหรือนะมีครับผมมีมีมีแต่เราไม่เห็นเท่านั้นแหละ อันนี้ไม่ใช่ว่า เพิ่งมีวันสองวันนะครับเพื่อนๆดูสภาพเอาก็แล้วกันนะครับนานแล้วครับนี่ ดูนะครับน้ำว่านสวยเป็นธรรมชาติมาก นี่เลยนะครับพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เหรียญรุ่นแรกเลยครับผม จะแคปหน้าจอไว้ไหมอ้าวเผื่อเพื่อนอยากจะแคปหน้าจอเอาไว้ครับผม รบกับนักเรียนเสียงเริ่มหายอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับผม รบกับนักเรียนนะครับนักเรียนก็ประมาณสองร้อยครับไม่เยอะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาส โอเคครับผมอ่ะมาดูอีกสักองค์หนึ่งนะครับสิบกว่านาที ดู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 นะครับเพื่อนดูความคมชัด ของนาคปรกนะครับองค์พระถือว่ายังโอเค ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วเนื้อดูเนื้อพระนะครับเนื้อว่านตัวนี้ก็ไปปรากฏอยู่ในขุนแผน เหมือนกันนะครับผม นี่ สังเกตจะเห็นบอล บอลก็จะมีในบล็อกนอกบล็อกเหมือนกันครับผม งดงามงดงามงดงามเกินบรรยายครับเกินบรรยายครับ นี่ด้านข้างก็จะมีบอลอย่างนี้ครับผม รอยมือรอยผ้าอย่างนี้ครับผมนี่นะ ถือว่าได้ที่ครับได้ที่สวยครับสวยถือว่างาม นะ โอเคอันนี้อันนี้ดูไหมเอ่ยดูไหมเนาะเพื่อนๆจะดูไหมเนาะอันนี้นะ ดูอยู่แล้วอันนี้นะ เอาดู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 เนื้ออันนี้สักหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ อ่ะเพื่อนๆอาจจะขอดูเนื้อนี้สักหน่อย ผมให้ไปในชุดบุญตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่นะ นู่นเลยวัดหลวงปู่บุญเย็นนะบุญสงเคราะห์โลกเนี่ย ดูนะครับ จัดจ้านเนื้อจัดเนื้อได้ที่จริงๆนะครับดู อืม สวยๆครับผมนี่นะ หน้าเข้มมากนะครับหลวงปู่ครับ นี่นะครับเป็นยุคโบราณพิมพ์โบราณครับจริงๆเลยนะครับ ดูบล็อกนะครับมันไม่ใช่บล็อกทองแดงบล็อกเหล็กบล็อกอะไรแล้วยังเป็นบล็อกไม้บล็อก อันนี้อยู่เลยนะครับบล็อกไม้บล็อกนี่บล็อกไม้ครับผมไม่ใช่บล็อกหินมิดโกน บล็อกไม้ยังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยุคเก่า สวยงาม งดงามครับ นี่ถ้าเอาลงพื้นอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเพื่อนลองดูนะเขาจะสวยนะครับ นี่ครับ ความโดดเด่นจะขึ้นมาเลยนะครับนี่นะ นี่ครับงามงามงาม ดูองค์นี้ครับองค์นี้องค์นี้นี่งามในเรื่องของพิมพ์ครับนี่ครับผมงามมากในเรื่องของพิมพ์เพื่อนดู สวย เปรียบเทียบกับองค์ตะกี้นะครับองค์นี้เขาจะมีแต่ว่าเป็นเอกเป็นเสน่ห์ เสน่ห์ให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติเข้มขลังครับองค์นี้ เห็นไหมครับพื้นไม่ใช่พื้นดำก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนดู นี่ครับงดงามครับ ที่อยู่ใน อบนะพวกอบอบหรือว่าอะไรก็เรียกไม่รู้ไม่เรียกไม่ถูก นี่ครับผม เอาละเอาละไม่ได้เจอกันนานไม่ได้พบปะกันหลายวัน ถือโอกาสเนาะวันนี้ครับผมทักทายกันนะครับส่งความสุขความปรารถนาดีบารมีหลวงปู่ ไปถึงทุกท่านทุกคนครับผม ดีครับ เนาะอยู่ดีมีสุขนะครับบุญรักษานะครับเพื่อนๆครับผม แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้อยู่ก็อยู่ในนี้ถือโอกาสเอาให้ดูนะครับเป็นเนื้อ นี่เนื้อดันออกมาเหมือนกันนะครับเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ เป็นทองเขาเรียกว่าผงโสรสครับ ก็เก็บไว้อีกชุดหนึ่งรวมทั้งขุนแผนต่างๆครับผงโสรสของหลวงปู่ทิมเอาไว้ดูครับ หาชมยากแล้วผมว่าเนาะหาชมยากหาชมยาก โอเคครับประมาณนี้เด้อเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนวันนี้ ถือโอกาสมา เดี๋ยวมันจะเนิ่นจะนานไปไปไหนหนอถามกันมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นห่วงกัน อาจารย์ไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็ทักทายกันเข้ามาครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ภาระงานครับไม่มีอะไรครับภาระงานภาระงานเยอะเดี๋ยววัน อาทิตย์นี้ก็จะเลือกตั้งอาทิตย์หน้าก็เลือกตั้งอีกครับผม ก็หลายทำงานหลายอย่างครับอยู่ในเครือข่ายผู้ปกครอง ทำงานเพื่อ ชาติเนาะเราเป็นข้าละค่าเขาค่าของแผ่นดิน โอเคนะครับเพื่อนนะมีความสุขทุกที่วาราตรีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางปลอดภัย นะฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับจะลง ไม่ไปไหนครับจะมีโอกาสก็จะลงมีโอกาสก็จะลงครับเพื่อนๆอยากจะให้ พูดคุยกันในประเด็นใดก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับช่วงนี้อ่ะตัวนี้นี่ไม่ได้เอามา ให้ดูง่ายๆเนาะก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ โอเคครับผมบุญรักษา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ